ครับผู้ชมครับมาพบกับรายการวสอง วแปด ทันเหตุทั่วไทยในช่วงที่สอง ของรายการ นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ มีกลุ่ม อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าฐานพระรามแปด ในนามของกู้ชีพศรีวิชัยนะครับมาพบกับเราทั้งหมดสิบกว่าคนนะครับวันนี้ ซึ่งเป็นทีมงานอาสาสมัครที่มีใจในการไปช่วยเหลือสังคมนะครับในกรณีกู้ชีพกู้ภัย มีผู้บาดเจ็บผู้ป่วยหรืออื่นๆนะครับหรือกรณีถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยก็ประสานงานนะฮะในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งได้ส่งข้อมูลข่าวสารและก็ภาพภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวมายังสถานีด้วยนะครับก็คือ ฐานพระรามแปดกู้ชีพศรีวิชัยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพี่นี่เป็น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 ประธานหรือเป็นอะไรในนามของศูนย์
อ่า ผมเป็นรองประธานครับรองประธานครับ
รองประธาน แนะนำตัวเลยพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมนายวิภพบุญรุ่งเรืองศักดิ์นะครับ
ครับ
เป็นรองประธานฐานพระรามแปดนะครับ
ครับ
ส่วน
อีกคนหนึ่งอ่าอ่าไม่ไป
นางสาวสุธาวดี หมีลำพอง
ไม่ถือไม้เลยครับถือไม้เอาจอนชื่ออะไรนะอ่าแนะนำตัวหน่อยเมื่อกี้
อ๋อ นายเอกสิทธิ์ รื่นเริงบุญครับผม
ครับ โอเคนี่นี่คือทีมงานส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงที่สามเราจะพบกับหลายๆคนเพราะว่าตอนนี้มาอยู่ในห้องส่งนะครับทั้งหมดสิบกว่าชีวิตนะฮะซึ่ง
หวัง
อ่าภาพเป็นมาของพี่เดี๋ยวนะพี่ในนามของฐานพระรามแปดของพี่คือหัวหน้าหรือเปล่า
ผมเป็นรองหัวหน้าฐานครับ
รองหัวหน้าฐาน
ครับ
รองหัวหน้าฐานนะฮะคุณอะไรนะฮะ คุณพี่วิภพ
วิภพครับ
มีภพคุณวิภพครับฐานพระรามแปดนี่คืออะไร
ก็ เริ่มแรกเนี่ย เป็นการก่อตั้งของเพื่อนๆในกลุ่มกันว่า
ครับ ครับ
พวกเราจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บยังไงเวลาประสบอุบัติเหตุ ในเบื้องต้น ก็ เบื้องต้นก็มีประมาณสมาชิกสักห้าหกคน
ฐานพระรามแปดอยู่ที่ไหนพี่
จริงๆแล้วอยู่ตรงใต้พระรามแปด
ใต้สะพานพระรามแปด
ครับผมก่อตั้ง
ในใน
เริ่มต้นเลยใต้
ในกรุงเทพมหานครนี่นะฮะ
ครับผม
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรฮะทำหน้าที่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับอะไร
ก็ส่วนมากช่วยเหลือผู้ประสบภัยประสบเหตุเบื้องต้น
ก็คือเป็นหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยเหมือนเหมือนมูลที่อ่าเช่นมูลที่ปอตึงร่วมกตัญญูนี้แต่ส่วนใหญ่ลักษณะคือเป็นอาสาสมัครที่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือกรณีมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
หน้าที่หลักๆทำอะไรบ้างพี่
ก็เบื้องต้นถ้าเราได้รับแจ้งแจ้งเหตุจากทางศูนย์เราก็จะเข้าพื้นที่
ครับ
ไปช่วยเหลือเบื้องต้นถ้า ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือปอยตึงมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย เราก็จะไปช่วยเหลือทำแผลถ้า ถ้าบาดเจ็บเล็กน้อยเราก็จะทำแผลดำเนินการทำแผลเบื้องต้นให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บหรือถ้าผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บ มีอาการสาหัสเราก็จะประสานทาง รถนอเขตทางศูนย์ ศรีวิชัยเพื่อให้มานำส่งไปยังโรงพยาบาลต่อไปครับ
ครับฐานพระรามแปดนี่ก่อตั้งมานานยัง
ก่อตั้งมาได้สัก สี่ปีได้แล้วครับ
สี่ปีนะ
ครับ ผมเป็นรุ่นที่สองกันครับ
มี รุ่นที่สอง
รุ่นแรกคือหัวหน้าฐานเนี่ยเสียชีวิต
คุณอะไรครับ
ชื่อพี่ออสครับ
ชื่อออสนะคือออสอ่าเป็น
นะฮะผมผมจำชื่อจริงไม่ได้ฮะ
เป็นเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ก่อตั้งศูนย์ขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็
แล้วพอดีพี่เขาเสียชีวิตไปก็น้องๆก็เคว้ง
อ่า
ไม่ ไม่มีใครมารับช่วงต่อ พวกผมก็เลยมาสานต่อกัน
และและทีมงานในในฐานพระรามแปดนี่มีเยอะไหมครับ
ตอนนี้ล่าสุดมีประมาณ สามสิบ ท่านครับ
สามสิบคน
ครับ
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดในทีมงาน
ครับ
นะครับแล้วก็สถานที่ตั้งก็อยู่ตรง
อ่า ปัจจุบันเราย้ายสถานที่ตั้งออกมาอยู่ณบริเวณสี่แยกอรุณอมรินทร์ข้างกับป้อมตำรวจพอดีครับ ที่ ที่สัญญาณไฟแดงครับ
อ๋อทุกวันนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนี้ก่อนอ่าชื่ออะไรนะฮะ
อ๋อคุณเอกสิทธิ์ครับผม
เอาไมค์เอาไมค์เอาไมค์พูดด้วยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงชื่ออะไรนะ
อ๋อ คุณเอกสิทธิ์ครับผม
คุณเอกสิทธิ์ทำหน้าที่อะไร
อ๋อผมช่วยเหลือผู้ประสบภัยและเคสแบบที่มีแบบเคสคนตายครับผม
หันหันไปที่กล้องหน่อยยังมาผมอ่านมาที่ชมหน่อย
อ๋อแล้วมีช่วยเหลือผู้ประสบภัยและช่วยเหลือที่แบบมีเคสเสียชีวิตด้วยครับผม
ครับ อ่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่
อ๋อชื่อแป๊ะครับผม
ชื่อแป๊ะนะคุณเอกสิทธิ์นะคุณเอกสิทธิ์อ่าเข้ามาทำงานตรงไหนตรงนี้นานยัง
ครับผม นานแล้วครับผม
นานแล้ว
แต่ก่อนผมทำอยู่หน่วยกู้ภัยปอยตึงครับผม
บอกถึง
ครับผม
อยู่ที่
ของฐานบางพลัดครับผม
เขาเรียกว่าจุดบางพลัดป่ะ
จุดบางพลัดครับผม
ประมาณกี่ปีละ
ก็ประมาณสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีได้แล้วครับผม
อ๋อนะครับแล้วแล้วมารู้จักในกลุ่มนี้ไงครับ
ก็คืออยู่ในบริเวณของของ
มันใกล้บ้านเรา
ใกล้บ้านเราครับผม
อ่าส่วนใหญ่แล้วเราจะอ่าเขาเรียกว่าออกวสีนะ
ครับผม
ในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
ทุกวันไหม
แทบทุกวันครับผม
ทุกวันนะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาคุณพี่ก่อนเอาไม่อยู่ตัวแล้ว
ครับ
พี่แล้วแล้วอ่าทุกวันเนี้ยมีประมาณสามสิบใช่ไหมสามสิบคนแล้วถ้าคนที่สนใจจะเข้ามาทำงานลักษณะนี้ต้องต้องมีแบบไหนไหมพี่
สามสิบท่านครับ ครับ เรายินดีนะครับ รับสมัครอาสาสมัครใหม่นะครับ
ครับ
คือเราจะมีหลักเกณฑ์ของเราในการคัดเลือกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยต้องอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี
สิบห้าปีขึ้นไป
ครับผม ไม่ ไม่จำกัดเพศนะครับ
หญิงหรือชายก็ได้
ได้หมดครับ
ครับ
เพศที่สามเราก็รับนะครับ
ครับ
อ่า ต้องมาทดลองงานกับพวกเรา ต้องมาออกเคสกับพวกเรา
ครับ
เป็นเวลาระยะหนึ่งนะครับ
ครับ
นะฮะ จนมั่น จนพวกเรามั่นใจแล้วว่าคุณสามารถปฏิบัติหน้าที่ออกช่วยเหลือ เอ่อ ผู้ประสบเหตุประสบภัยได้
ครับ
เราถึงจะออกบัตรให้ ออกรหัสให้
ครับเอ้พี่เราหมายถึงว่าคนที่สนใจนะ
ครับ
อยากจะเป็นอาสาสมัครบ้างเขาไม่เป็นเนี่ยมีการสอนมีอะไรไหมเช่นเขาไม่รู้จะทำไงเช่นไปออกเขาเรียกออกเหตุใช่ไหมไปประสานงานเวลามีรถชนกันมีคนเจ็บมีคนตายอันนี้คือเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปช่วยเหลืออยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็งูเข้าบ้านนี้เคยทำไหม
แน่นอนครับ
ทุกเรื่องใช่ไหม
ไปจับ
ทุกครับ
ถ้ามีการร้องเรียนเข้ามาใช่ไหมร้องขอเข้ามา
หมดครับ ครับ
แล้วผู้ที่ อ่าไปทำหน้าที่อย่างอย่างอาสาเนี่ยเขามีเงินเดือนมีอะไรให้ไหม
ไม่มีครับทำด้วยใจกันทุกคนเลยครับ
ด้วยใจก็แสดงว่าในกลุ่มพวกเรานี่ที่มาทำงานได้ได้ตังค์ไหม
ไม่มีครับไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยครับ
อ้าว ก็ต้องควักเงินเอง
ถูกต้องครับ
ค่าน้ำมันค่าอะไรค่ากินค่าอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเวลาที่มาทำงานแบ่งเวลาไงครับ
ก็ส่วนมากพวกผมจะทำงานกันเป็นหลักอยู่แล้วสำหรับพวกพี่ๆก็อย่างผมเนี่ยก็รับราชการอยู่นะครับหลังจาก
มีมีอาชีพอยู่แล้ว
ครับผม
ครับ
หลังเลิกงานทุกวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับที่เป็นวันหยุดก็จะออกมาช่วยเหลือนะครับส่วนน้องๆที่เป็นนักศึกษาบางคนก็เพิ่งเรียนจบมาอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนเย็นเขาพอมีเวลาว่างเขาก็จะออกมา
ครับ
ช่วยเหลือครับ
แล้วแล้วทำทำแล้วได้อะไรครับ
ก็
ไม่ไม่ได้เงินใช่ไหม
ไม่ได้เงินครับแต่ว่าทุกวันนี้ที่พวกเราทำผมตัวผมเองนะครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมได้เข้ามาทำกู้ชีพเนี่ยชีวิตผมเปลี่ยนไปรู้สึกว่ามีสิ่งดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตผมนะครับจากที่เราเคยหมดหวังหรืออะไรสักอย่างพอเรามาทำตรงนี้แล้วมันมีกำลังใจว่าเราได้ช่วยเหลือสังคมส่วนหนึ่งนะครับ
ครับไอพี่เวลาอ่าเวลาเราไปปฏิบัติเขาเรียกไปไปวสีหรือปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขามีแบ่งเวลาแบ่งเวรไหมว่าต้องไงฮะ
ของปอเต็กตึงกับร่วมกตัญญูเนี่ยเขาจะสลับวันกัน
สลับวันกัน
คนละวันแต่ว่าของศรีวิชัยเนี่ยของฐานผมเนี่ยออกได้ทุกวันนะครับ
ของของเราเนี่ยเขาเรียกว่าฐานพระรามแปด
ครับ
ในในนามของเอ่อกู้ชีพศรีวิชัยก็คือโรงพยาบาลศรีวิชัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาเรื่องนี้โรงพยาบาลเขาได้ช่วยเหลือเอ่อ support อะไรเราตรงไหนไหมครับ
ทางโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดเวลาเราออกไปปฏิบัติหน้าที่เกิดเราประสบอุบัติเหตุในการที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะรักษาให้ฟรี
อ๋อครับ
นะครับ
ครับเคยเคยมีอุปสรรคอะไรไหมฮะเช่นเวลาไปประสานงานเหตุมีปัญหาติดขัดตรงไหนไหมครับหรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
ก็ส่วนมากไม่ค่อยมีครับพวกอาสานี่จะเป็นพี่น้องกันหมดนะฮะไม่ว่าจะสังกัดทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิปอเต็กตึงหรือนอกเหนือจากนี้เวลาเราไปที่เหตุเนี่ยส่วนมากจะรู้จักกันทั้งนั้นนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันหมดนะ
ครับแล้วอ่าเราไปช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยแล้วที่บ้านนะครับเขาไม่ว่าเหรอครับ
ใหม่ๆทั้งครอบครัวก็ไม่เข้าใจนะครับ
คืออาจจะเป็นอ่าอ่าภรรยาบอกเอ๊ะเอาเวลาไหนมาทำงานนี้เขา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 เคยลักษณะคือแบบห้ามไหม
ครับ ก็แรกๆก็ก็ถามอยู่เหมือนกันว่าไปทำแล้วได้อะไร
ครับ ไปทำอะไรได้อะไรได้เงินไหม
ครับ ครับ
เงินไม่ได้
หลังๆหลังๆเขาก็เข้าใจแล้วครับว่าที่พวกเราไปทำเนี่ยเราทำด้วยใจกันจริงๆไปช่วยเหลือคนเพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจริงๆที่ที่ประสบเหตุอะไรเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยครับ
อืม อ่ะครับ ครับไปข้างคุณได้มั่งแล้วก็ที่บ้านไม่ว่าเลยครับยกไมค์ขึ้นนิดนึง
แรกๆก็ว่าอยู่มั้งครับผมพอหลังๆพอเขาได้มาประสบเหตุจริงเขาเลยได้รู้ว่าเออ ว่าการที่ช่วยเหลือสังคมเนี่ยคือว่า เป็นการที่ที่ดีว่า เราที่ ได้ไปช่วยเหลือแบบศพที่ ไร้ญาติหรือแบบว่าศพที่ตายลอยน้ำมาหรืออะไรเงี้ยฮะเขาได้รู้ได้เห็น
คืออย่างนี้ที่ถามไม่ใช่หรอกคือบางคนเนี่ยบอกว่า
ครับผม
ไปไปทำหน้าที่อาสาสมัครลักษณะนี้เอ๊ะไปแล้วมันไม่ได้เงินน่ะ เสียเวลาไหมเราเอาเวลาส่วนตัวส่วนไหนไปไปไปช่วยเหลือสังคมมันไม่ได้เงินในทองทางทางบ้านอาจจะต่อว่าตำหนิหรือเปล่าไงถึงได้ถามว่าเอ๊ะ เราไปช่วยเงี้ยใหม่ๆเขาว่าไหม
อ๋อ ใหม่ๆก็มีบ้างนิดหน่อยครับผม
อ่า ตอนและตอนนี้อะครับ
ตอนนี้ไม่ไม่มีครับผม
ถ้าไม่ไปอ่ะ
อ๋อไม่ไม่มีครับผมส่วน
ไม่มีไม่มีปัญหาเลยนะครับโอเคโอเค
ไม่มีปัญหาเลยครับผม
เดี๋ยวมาทางน้องคนสวยนิดนึง
อ่าน้องก็สวย
ชื่ออะไรนะเอาไมค์ให้หน่อย
ถือไมค์
สุชาวดีค่ะ
ชื่อเล่น
สุชาวดีชื่อเล่น
ชื่อมุกค่ะ
ทำตอนนี้ในในกลุ่มนี้ทำหน้าที่อะไรหรือว่าเป็นอาสาเมืองกันทั้งหมด
เป็นเหมือนกันค่ะ
อาจารย์สาม
อ้าวเข้ามาเพราะว่าชอบหรือแบบไหนหรือมีใครบังคับมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะเข้าเข้ามาในทำตรงนี้นานหรือยัง
ไม่นานเท่าไหร่
เพิ่งจะมาทำ
เพิ่งจะมาทำ
อ่า อะไรนะ
เพิ่งจะมาทำ
อ๋อนี่เพิ่งอันนี้เขาเรียกว่าอาสาใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
เพิ่งจะมาเข้ามาทำนะ
ครับผม
และได้เคยไปออกประสานงานเหตุตั้งจุดต่างยังมีคนเจ็บมีคนตายมีผู้ป่วยอะไรเงี้ยได้ไปยัง
ได้ไปแล้ว
และเวลาเราไปเจออุบัติเหตุนะเป็นไปเจอภาพที่บางคนไม่กล้านะ เช่นเอาไว้ใกล้ใกล้ข้างบน เช่นบาดแผลหรือเจอศพเนี่ยเคยเจอยัง
เคยแล้วค่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวอ่ะแล้วไม่เกิดไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัว
อ๋อเหรอครับอืมแล้วก็นึกยังไงถึงมาทำหน้าที่เป็น อาสาตรงเนี้ย
อยากมีจิตใจอาสาค่ะช่วย ช่วยประชาชนไม่มี
ไม่มีใครบังคับมานะ อ๋อชอบไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ มาสมัครกับในกลุ่มในฐานแล้วก็มาประสานงานกันในตรงจุดนี้ มาทางคุณพี่วิภพบ้าง
ครับ
ตอนนี้ ถ้ามีคนสนใจจะเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกหรือมาทำงานในกลุ่มนี้ยัง ยังรับไหม
รับครับผม ยินดีแล้วครับ
ติดต่อ ติดต่อทางทางทางกลุ่มหรือทาง ทางฐานพระรามแปดโดยวิธีไหนครับมีมีช่องทางหรือเบอร์โทรศัพท์แบบไหนครับ
ก็ มาพบพวกผมได้เลยครับที่ที่ แยกอรุณนะครับช่วงสองทุ่มอย่างเงี้ยฮะ
แยกอรุณ
ทุกวัน ครับ
หรือไม่ครับ
แยกอรุณอมรินทร์
ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ให้พี่
อากี่โมงนะฮะ
อ่าประมาณสองทุ่มครับ
ประมาณสองทุ่มนะ
ครับผม
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
อ่าศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
หกเก้าหนึ่งสามครับ
หกเก้าหนึ่งสาม
ครับ
รับทุกคนนะ
ครับผม
ถ้าบางคนเอ้ยเรามีการกรองไหม บางคนที่เข้ามาในหน่วยเราเนี่ยหวังผลประโยชน์หรือเปล่ามาในนามสีเสื้อมาอะไรเพื่อจะไปเช่น มีคนบาดเจ็บมีอะไรต่างๆนี่บางคนไปเอาทรัพย์สินเขาอะ
อ๋อ อันนี้เราต้องสกรีนอยู่แล้วครับ
ครับ
เราต้องสกรีน เรามีคณะกรรมการของของฐานเราครับ เอ่อ เราจะมีกรรมการอยู่ประมาณห้าท่านนะครับ ที่คอยดูแลตรวจสอบพวกนี้อยู่ครับ
แล้วถ้าคนเขาอยากจะทำงานลักษณะนี้เขาไม่เป็นเลยมีมีการฝึกสอนไหมครับ
มีครับ
มีนะฮะ
ก็เข้ามาเราก็จะเบื้องต้นเราก็จะให้ อ่าแบ่งหน้าที่กันทุกคนโดยชัดเจนนะครับ อย่าง
อ๋อครับ
อาสาใหม่เนี่ยเข้ามาก็จะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจร หาวแปด อ่ากันมวลชนไม่ให้เข้าไปในที่เกิดเหตุ เบื้องต้นก็เอาเป็นงานง่ายๆก่อนครับ
ส่วนส่วนใหญ่แล้วเวลาทำทำงานในนามลักษณะไปอาสาเนี่ยสมัครเนี่ยคือไปช่วยเหลือสังคมแหละกรณีมีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยช่วยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาไหนกลางวันกลางคืนหรือไม่ระบุ
ก็ ส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นไปถึงดึกเลยครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะหลังจากเลิกงานแล้วแต่ละคน
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงคืนดึก
ครับ
บางคนก็อยู่ถึงเช้าเลยป่ะ
มีครับ บางวันอยู่กันถึงเช้าเลยครับ
อ๋อมี แล้วกำหนดการแบ่งหน้าที่ยังไงครับ
ก็ทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของทีมงานฐานพระรามแปดนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราสักพักจะพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงที่สามเนี่ยเราจะพบทุกคนเลยนะฮะช่วงนี้พักก่อนครับ